เนี่ยมาแล้วสวัสดีครับ ถึงภาคใต้แล้วอุ้ยดวงเนี่ยเพิ่นลูกเพิ่นละลายเนาะ
ลูกไลให้
ลูกเพิ่นกระลายเนาะมึงเนี่ยฝน
ลูกไลให้
ไอ้ถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายรูปหน่อย
พ่อลูกสองวะเนี่ย
พอลูกสองโอ้น้องออร์แกนถึงภาคใต้แล้วครับ น้องนัท
โอ้พัก
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรก ครั้งแรก โอ้โห
โอ้ครั้งแรกเรียบตาม่วงๆเลยครับ เตง
ง่วงยังง่วงไป
ยัง
เนาะอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยมีไม้เคยขึ้นนะเมียแต่มันสะอาดตานะ
ครั้งแรกของกาดำแล้วก็
ใช่
นี
ออร์แก่นมาทะเลครั้ง อ่า มาภาคใต้ครั้งแรก ทะเลครั้งแรกด้วย
บักลาอัน
ไอ้กับน้อง
เอาถึกแดดอะแต่คือดับ
ไอแดดระดับเอาโอ้ยลงบึ้ม
อ๋อ
ฝั่งนู้นมีไอ้นั่นแล้วว่า
อุ้ย
โอ้ยอยาก
อุ้ยแต่ว่าสะอาดเนอะพี่วัดเนาะ
อยากเล่นสปีดโบ๊ทอะไอ้ว่า
สะอาด
ผมเคยมานี่ตั้งแต่ผมอยู่ปหนึ่ง เสียมาเที่ยวศึกษาบ่
ว่า รอ
หนึ่งมากับพอกับพวก
ปืนแต่แค่ปหนึ่ง
โอ้ย
เอากินปูไหมนี่
เออกินปู
โอ้
น่าจะเอามาไหมนี่หอนมา
โอ้ยจะขึ้นมาเคยขึ้นมา
ให้ลูกมา
พี่นัทพี่วัดไปเข้าไปก่อนไปถ่ายรูปเร็วๆจะถ่ายรูป
แล้วดูสภาพหน้าสิ
เอามันมืดจัง
ทายทานทางหมุนเพราะมัน
มันย้อนแสง
เอา
หย่อนเส
อุ้ย ระวังนะ สุดลูกหูลูกตาครับ
นั่นแน่
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เอ้ย
เงี้ยแล้วเหลียบตา
ว้าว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 พี่โควิดพูดอะไรให้มันตื่นเต้นหน่อยสิ
Amazing Thailand
เนี่ย คนจะได้เขามาเบิ่งว่าหูหาตัวมันตื่นตาตื่นใจครับเนี่ยมันไหมออร์แกนกับกาดำ
ชอบใหญ่เลย
มาภาคใต้ครั้งแรกมาทะเลครั้งแรกเนาะลูกเนาะอะ
เป็นคุณพ่อลูกดกครับ
น้องมานะมาเที่ยวทะเลในรอบ
โอ้โห
ในรอบกี่ปีแล้วครับ
โอ้โห
พ่อลูกดอกแล้วเนี่ย
ลูกดกครับเตง
โอ้โห
มาเที่ยวทะเล
มาเที่ยวไหนนี่เตง
ใช่
มาเที่ยวทะเลครั้งแรกคือตอนมาเป็นหมอลำนี่แหละ
ตอนเป็นหมอลำ
มาเป็นหมอลำค่อยได้มา
โอ้มาหอดครั้งแรกพี่
อันนี้ก็ น่าจะครั้ง
หลายครั้งอยู่
น้อง
หลายครั้งอยู่
ใช่
เนี่ย
แต่ว่าภาคใต้นี่ครั้งแรกโอ๊ยไทยมือเลยนะเว้ย
จะใช้คนไหนเนี่ยเจ
เอาลูกลงมาเลย
ถ่ายรูปลูกชายก่อนกับพี่เลี้ยงก่อน
ครับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงก็คือมาด่าเลยแท้จูเออดีละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามปาดพี่เลี้ยงพาลูกอ่าหลานๆมาเที่ยว
หลานๆครับ
ภาคใต้นะครับ ทะเลนะวะ
ใส่พี่เตยพี่เลี้ยงหน่อยเด้อครับ
ได้ครับอุ้ยโอเคน่ารักมาก กับกาดำมึงกาดำเขาเมาอยู่นั่นนะโอ้ยอยากนอนว่ะ
นี่เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย
เออหักกันแล้วหักกันแล้วอุ้ยน่ารัก เนี่ย
กำลังออกแดดแป๊บเดียวเป็นสีนี่เลยเนาะ
เนาะเอาวะอย่าบอกเสน้อง
แล้วแล้ว ไม่เห็นอย่างแน่ เนี่ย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 
เนาะ ถือกล้องมาเห็นน้องในไอ
เอา
ลงคลิปเดียวก่อน
โอ้โหไอ้บัตรเร็วๆไอ้บัตรลงไปเร็วๆเอาลงแข่งกันเร็วๆเอาแข่งกันลงแข่งกันลงผู้ใดลงก่อนผู้ใดลงก่อนแข่งกันลงขนาดเบิ่งเพิ่นบอกอย่างผู้เดียว
ลงก่อนเด้อ เว้าเนี่ย
อะ
เออ
แม่ ๆ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม
บอกว่าพี่น้องเบิ่งมาหอดเดี๋ยวนี้ก็บอกไปเนี่ย
ไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับผมที่
ครั้งแรก
หาดชะอำครั้งแรกของหลายคนนะครับครั้งแรก
พา
แทบช็อก
ของมานะ
ลูกชาย
แล้วก็ครั้งแรกของหลานๆนะครับ
ครั้งแรกก็แทบช็อกเลย
มาทะเล
เดี๋ยวเราห้องนักศึกษาที่พักกันก็เดี๋ยวบอกว่าเที่ยงครับจะได้พากันมากงานบึงทะเลก่อนนะครับพี่น้องครับ
ภาคใต้
ป๊าด มาขยันแท้
ครับเวลาที่ตนพระเอกเนาะครับเรื่องอื่นกินเรื่องขาใช่หลักเออไม่ตัวเนี่ยอืม
เลี่ยมตามงมง
ครั้งแรกพาลูกชายมาทะเล
มาหอดทะเลกับมื่นตาเบิ่งทะเลนะอ้าย
มึง บอกภัยโอ้ย อันแมนอยู่ในโหลดเนาะ
เออบ่มื่นตาเบิ่งทะเลเลยเนาะ
บอกภัย
บอกเจ้านั่นล่ะบ่ได้บ่ฟัง
กาดำคือขาดำเถอะลูก
เอาต่างเดียวว่าหั่นนี่
มีหอดเส้นเลือดให้กินมึง
อืม
อืม
เอ้ยคือสีขาวเนาะขาวจนแดงเลยเนาะ
ขาวจนแดง
ไม่ข้าวเดี๋ยวพอเนาะ
โอ้โหพอคนไหนเนาะ
โอ้ยพอคนเดียวมานะ
อ้าสู่
ลูกครึ่ง
สามครับ
เอมฉันก็ว่าท่านไหนจะคิดอยู่
ใช่เธอแม่ไอ้บาตรง
เอาพี่พี่ไปใส่อะ
เอาไอ้แปดนาทีของเรา
ยังยังอะ
เอาเพื่อนไปพิษอย่างไปพุ่น
เอาพี่พีดเด้
ในห้องน้ำ
เอาไปใส่ในตัวเขาเคยมาไหม
เออ
ห่วย
เนี่ย
ห่วย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ห้องน้ำหรืออะไรนะ
ยังไง
เอ๊ะ
อ้าโอ้ย
โอ้ยจุดเช็คอินไงเตง
ยังไง
ชาอา
ไปกับมือตาเนี่ย
มันแสบตา
สู่ข้างนอก
สูงแง่
ป๊าดขับผู้เดียวหกร้อยกว่าโลครับ
เราเห็นสถิติไหมขับทั้งไปแล้วกลับ
สุดยอด
ฟาดไอ้วันรับจริง
สุดยอดครับเป็นรองเท้าแตะนะ
ขากขากลับว่า อั่นพี่นัทว่าพี่นัทสิเหมา
ไปรักเด็ก
ครับแกครับครับนัดเหมาจ้า
ว่าซั้น
รับจบเหรอ
รับอยู่
โอ้ พู้นเด้ ภูเขาทางพู้น ขายเช่า
แร่ แร่เลยนะ
โอ้ เตะน้ำ
เอ๊ะ
เตะน้ำ
กางเกงฉันเอามาคืนเธอหรือยัง
อายวะเห็นหน้าอายนะอาจจะปิดคลิปแล้ว
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เองวันนี้
ถึงแล้วนะครับชะอำครับผม
สวัสดีครับผม
เห็นบ่ขาวว่าบุ
ถึงที่เรียบร้อยนะครับผม
โอ้โห
ถ้าเราไม่มาจุดนี้แสดงว่าเรามาไม่ถึงนะฮะ
เย็ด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 
เยอะอะไรเยอะ
เนี่ย
เส้นเหลี่ยมตาคนตาประสูแสงแล้วตอน
เราใส่คลิปเยอะก่อนเนี่ยหมดแล้วเด้อวันนี้เด้อไปอุ่น
เนี่ย ชะอาม
มือนี้อาวุธมือหรอกก่อนมือนี้มือนี้อาวุธมือแล้วได้มาแล้วนี่
ชาม
อันเนี้ย
ชาม ทีนี้ ชาม ทีนี้ ชาม ทีนี้ ชาม
ๆชะอำ
เออชาม
เอาจบจบ
เดี๋ยวนี้แล้วตาอันนั้นคนนางดาวอันก็นางหว
กี่นาทีแล้วครับ
ไอ้มัดเนี่ย
บ๊ายบาย
เนี่ยอุ้ยน่ารักอยู่กับ
เนี่ย
ระวังน้องระวังมันตกอีกแล้วหน้าบวมนะเห็นไหมเนี่ยปีนเพราะเนาะตอนไหลตดมาไอ้ไอ้มาตก
อ่ะบุ่ม
ยังตก
ตกเตียงแล้วหัวสักกระเทียม
นี่
ออกแกนนะ
เออ เอาส
อืมิ อุ้ยสะอ่อน
มาถึงก้อนมวยดิ
อืม
ขาวค่ะขาวเนี่ย
เอาสิ เอากับนางสิคะน้องออร์แกนกับน้องกาดำมาเที่ยวชะอำ
ชะอ่ำ
ครั้งแรกครับเตงเป็นยังไงบ้างครับ มากเลยพ่อ เป็นยังไงบ้างลูก เอ้ยได้ได้
พี่วันครับไปรับยาช่องเจ็ดครับ
ชอบเตง
ได้ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ฝากติดตามตอนต่อไปครับ。
แคมแฮมเฮ็ดแคมแฮมอยู่